คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยน้อยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับวัน อ่าพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับห้านะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับศูนย์จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สี่สำหรับห้าจะมีศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า สามตัวเด่นนะครับก็หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับเจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า หก ห้า ห้า สองสำหรับเบิ้ลจะมีศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก แล้วเก้า เก้านะครับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัยท่านที่เคยครับผมสวัสดีครับ